สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสี่ราศีอีกทั้งดาวศุกร์เป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลดีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานแจ่มใสร่าเริงไปจนตลอดทั้งเดือน ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ระยะวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสี่ราศีส่งผลให้ระยะนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งด้านการหาเงินและมักจะมองเห็นลู่ทางการหาเงินเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดด้านการหาเงินและการลงทุนด้านธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จสูงสุดดังหวังธุรกิจการเงินและการหาเงินถ้าได้ร่วมลงทุนหรือร่วมมือกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงเช่นจะมีรายได้จากการหมุนเงินรายได้จากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้ด้านการเงินที่มาจากการเป็นนายทุนด้านการเงินและรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองและการค้าขาย อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือด้านการเงินที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคด้านการเงินอยู่เสมอๆทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง ส่งผลให้ด้านการเงินในช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงเป็นอย่างมากทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตรและดาวอังคารดาวแห่งการเงินโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่ธาตุลมและโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่ภพอริเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและโยกกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนกดุมภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่สมพลและจตุโกณกับลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 15 มีนาคม ดาวอังคารดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีกุมเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสามราศีกับดาวราหูดาวพฤหัส ช่วงนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะมีกระแสเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากและมักมีโชคด้านการเงินอยู่เสมอๆทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งดาวแห่งการเงินมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศการริเริ่มในธุรกิจด้านการเงินต่างๆจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูงทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปุตตะอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนตนุเป็นคู่มิตรและโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวปริวัติเกษตรและเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล อีกทั้งยังตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้ควรระวังญาติผู้ใหญ่พี่น้องและบุตรบริวารบางคนอาจสร้างอุบัติเหตุความเสียหายอย่างไม่คาดคิดด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เป็นคู่ทุกข์คู่ลำบากและจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่อุบัติเหตุจึงอาจสร้างความเสียหายด้านการเงินอย่างไม่คาดคิดให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้ดาวแห่งการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเช่นงานที่เกี่ยวกับด้านการจัดสรรบ้านที่ดินอาคารร้านค้างานที่เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนนายหน้าและงานที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะทุกชนิดอีกทั้งช่วงนี้จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเข้ามาให้ทำเช่นงานที่เกี่ยวกับการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยงานที่เกี่ยวกับการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนธุรกิจด้านการงานกับญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับการริเริ่มลงทุนหรือจะลงทุนในธุรกิจการงานใดๆ ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 มีนาคม เป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ถ้าคิดจะลงทุนหรือริเริ่มธุรกิจการงานด้านใด ใช้ช่วงนี้ครับ วันที่ 9 มีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือน ช่วงนี้จะมีการริเริ่มงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน สำหรับช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพการค้าขายทุกชนิด ด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง และมักมีโชคด้านการค้าขายอยู่เสมอๆ อีกทั้งจะมีการพัฒนาด้านการค้าขาย โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการค้าขาย เช่นการนำเข้าส่งออกสินค้า และขายสินค้าขายปลีกขายส่งทางออนไลน์ และจะมีการนำสินค้าใหม่ๆมาวางขายในตลาดสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่น บริษัทห้างร้านโรงงาน รับเหมารับจ้างรับราชการ หรือผู้ประกอบการงานธุรกิจกลางคืน ด้านการงานจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ผู้ทำงานประจำจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ หรือการไปทำงานยังต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะมีโชคได้รับมรดกตกทอดด้านการงาน จากคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนเก่าๆ ที่ลงทุนธุรกิจการงานร่วมกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน ช่วงนี้ยังอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคมสำหรับระยะวันที่ 9 มีนาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงที่ดีที่สุดในการริเริ่มหรือลงทุนในกิจการใดๆ อยู่ในระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 มีนาคม เพราะดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราช และโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวพละจันทร์ อีกทั้งดาวจันทร์ยังโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวปทุมเกณฑ์ ดังนั้นจะริเริ่มลงทุนทำกิจการด้านใด จะประสบผลสำเร็จในผลงานดังหวังในช่วงนี้ครับสำหรับข้อควรระวังด้านการงาน ช่วงนี้ญาติพี่น้องบริวารและผู้ใหญ่บางคน อาจนำความเสียหายเดือดร้อนด้านการงานมาให้ ถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีน้อย แต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร โคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด อยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่มิตรสำหรับคนโสดช่วงนี้ มีโอกาสได้พบรัก ผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งด้านการเงินและด้านการงาน เป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถดี รู้เท่าทันคน และมีบุคลิกที่โดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง แตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจน เป็นผู้ที่มั่นคงซื่อสัตย์และจริงใจด้านความรัก และมักจะนำโชคมาให้อยู่อย่างเสมอๆ จะเป็นผู้ที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จัก หรือหามาให้ หรืออาจจะเป็นผู้ที่เคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก่อน หรือเป็นคนที่มีเชื้อสายเดียวกัน ได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝัน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น มั่นคงในฐานะด้านการเงินและอาชีพการงาน และใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคม ด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน และดำเนินชีวิตรักอย่างราบรื่น โชคด้านความรักมักจะมีอยู่เสมอๆ ยามใดที่มีปัญหาด้านความรักเกิดขึ้น มักมีผู้ใหญ่ญาติพ่อแม่พี่น้องคอยช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้เป็นอย่างดี ช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักอย่างสดใสหวานชื่น และปรองดองกันเป็นอย่างดี ระยะวันที่ 9 ไปจนตลอดสิ้นเดือน ช่วงนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ชีวิตรักก็ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา ช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้บุตรและธิดา บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะประพฤติตนดี สมเป็นกุลบุตรกุลธิดา ให้ความช่วยเหลือเป็นที่พึ่งพาอาศัยแก่บุพการีและครอบครัวเป็นอย่างดี และจะนำชื่อเสียงและเกียรติยศมาให้วงตระกูลสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักในช่วงนี้พอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้พึงระวังผู้ใหญ่บางคน อาจคิดแย่งชิงหรือกีดกันด้านความรักทำให้เกิดปัญหาด้านความรักอยู่บ้างดังนั้นควรใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบปรึกษาหารือกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและสร้างความเชื่อมั่นด้านความรักให้เพิ่มมากขึ้นก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่14มีนาคมโคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรส่งผลให้ระยะนี้โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภที่ได้มามักไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถของตนโดยตรงมักจะผ่านผู้อื่นอยู่อย่างเสมอๆทั้งนี้เพราะดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรอีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรเลิกคิดร้ายส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดอีกทั้งโชคใหญ่ด้านการเงินก็มักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้งการเสี่ยงโชคด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลใหญ่สมดังหวังสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคด้านลอตเตอรี่มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลใหญ่โดยให้บุตรบริวารญาติพี่น้องไปซื้อหามาให้อย่าไปซื้อหาด้วยตนเองจะโชคดีสมปรารถนาที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมบารมีอีกทั้งดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภยังอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่สมพลอีกทั้งยังโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่มิตรและตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกกัดลาภระยะนี้พึงระวังบุตรบริวารญาติพี่น้องและผู้ที่อยู่ห่างไกลบางคนอาจสร้างความเสียหายด้านการเงินดังนั้นโชคลาภด้านการเงินที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจถูกโกงได้ทั้งนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูและดาวอาทิตย์จตุโกณกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสื่อมอำนาจจึงอาจส่งผลเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีมีนโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชช่วงนี้ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะโคจรสถิตภพอริ และดาวราหูที่สถิตอยู่ภพอริเป็นดาวปริวัติเกษตรทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลให้ระยะนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากจึงมักจะเกิดโชคใหญ่ด้านนี้อยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศและบารมีทั้งด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินจะมีเป็นอย่างมากสร้างความนิยมเชื่อถือให้แก่ผู้คนทั่วไป สำหรับโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือนมีนาคมที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวอาทิตย์อยู่ร่วมเรือนดาวเกตเป็นคู่เสริมวาสนาบารมีจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น ข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ให้พึงระวังศัตรูคู่แข่งและหุ้นส่วนในธุรกิจด้านต่างๆบางคนอาจสร้างความเสียหายทำให้เสียชื่อเสียงและเครดิตขึ้นได้ดังนั้นจะเซ็นชื่อในสัญญาหรือข้อผูกพันใดๆในธุรกิจด้านต่างๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจสร้างความเสียหายในชื่อเสียงและเครดิตบารมีให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ทั้งนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติและดาวอาทิตย์โยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสื่อมวาสนาบารมีจึงอาจสร้างผลเสียหายในที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง แล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้ เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ ไปยังทิศที่ดี หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปยังทิศที่ดี ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจ เลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีตุลครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือ เลข6เลขประจำตัวตน เลข3เลขแห่งการเงิน เลข2เลขแห่งการงาน เลข1เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข2เลขแห่งการงาน ปักธูป15 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เลข3เลขแห่งการเงิน ปักธูป8 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ เลข1เลขแห่งโชคลาภ ปักธูป6 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตร จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ